แล้ว ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว ติดแล้ว ติดไปแล้ว ปลาหยัง ปลาดุก อู้ บักใหญ่เลย ติดแล้ว ติดแล้ว สิได้บ่ ระวัง ดีๆ เบาๆ เดี๋ยวค่อยๆ ให้มันเมื่อยก่อน โอ้ ตัวใหญ่เลย ว้าว บักเบิ่มเทิ่มเลย เห็นบ่ เดี๋ยวให้มันเซาดิ้นก่อน ให้มันเมื่อยก่อน
เอ็นน้อยโพด
เอ็นน้อยเลยเนาะ โอ้ บักใหญ่เลย เบิ่งเด้อพี่น้อง พู้น พู้น เห็นบ่ โอ้ย ตัวใหญ่บ่ ใหญ่ก็ โอ้ ใหญ่อีหลี เดี๋ยวให้มันดิ้นเมื่อยก่อน ปึ๊บ พู้น ว้า เบิ่มเทิ่มเลย พู้น เห็นบ่พี่น้อง บ่มีแนวตักเนาะ ถ้ามีแนวตักได้ เห็นบ่ เออ โอ้ย พู้น รอให้มันดิ้นเมื่อยก่อน เดี๋ยวเฮาดึงขึ้นมาขาดเลยเด้นี่ โอ้ย ปึ๊บ เมื่อยยัง
เออ เกาะเลยว่ะ
โอ้ย หลุดคักๆ อย่าให้สายมันนั่นน่ะเด้อ อุ้ย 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 เออ ดึงออกมาข้างนอก เออ ดึงออกมาข้างนอก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ บักใหญ่เลย ป๊า มันยังไง มันยังบ่เมื่อยอยู่ เดี๋ยวให้มันเมื่อยก่อน ยังบ่เมื่อยอยู่ คอยเอาขึ้นมา สะบัดทีเดียวได้ปัดเลยนี่
เริ่มเลย
เออ โอ้ เอ็นมันน้อยคักเลยเนาะ เอา เอา ได้บ่ เออ ค่อยๆ ค่อยๆ สิขึ้นได้บ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ มันสิหลุดบ่ สิหลุดคือบ่หลุด ขึ้นได้ ต้องได้ เบาๆ เบาๆ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย ว่ะ ตัวบักใหญ่เลย มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว ตัวบักใหญ่เลย เบิ่ง โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อัน มึงมีครีมอยู่บ่ โอ้ ออกได้อยู่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ถ้าตกกลางคืนแฮงได้หลายเด้อยู่นี่
เออ บ้านได้ส่ำนี้แล้วว่ะ
บ่ บ่ได้กระชังมันนะ
บ่แล้ว ถุงนี่แหละ
น้ำบ่มี
ห้อยไว้โลด สบายดีพี่น้อง เห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สบายดี